ในการเลือกซื้อสินค้ามือสองแค่มองเห็นว่าสภาพสินค้าค่อนข้างใหม่น่าจะยังคงใช้งานได้ดีคงจะไม่พอนะคะเราจำเป็นต้องมองให้ลึกไปถึงเรื่องคุณภาพและตรวจสอบโดยละเอียดค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมาโดยเฉพาะปัญหาสุขภาพอย่างโรคผิวหนังโรคภูมิแพ้หรือโรคติดต่อจากสัตว์พาหะบางชนิด ของทุกชิ้นอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับการนำมาใช้งานเป็นของมือสองหรือการนำมาใช้งานซ้ำๆเพราะฉะนั้นผู้ซื้อควรต้องระมัดระวังในการเลือกซื้อและควรพิจารณาของแต่ละชิ้นโดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักอาทิของมือสองด้อยคุณภาพอาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บคุณภาพถือเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงเมื่อเราตัดสินใจซื้อของมือสองค่ะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีคุณภาพอาจจะกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ใช้และเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บหรือเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งของมือสองประเภทอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยเช่นหมวกกันน็อกและอุปกรณ์สำหรับเด็กที่ไม่สามารถตรวจสอบอายุการใช้งานได้หรือดูไม่ค่อยจะแข็งแรงเช่นข้อกันเด็กเปลเด็กรถเข็นเด็กหรือคาร์ซีท ถึงแม้ว่าจะเป็นของมือสองที่ราคาดีแต่ถ้าเกิดไม่มีคุณภาพหรือถูกใช้งานมาอย่างยาวนานจนชำรุดแทนที่อุปกรณ์เหล่านั้นจะช่วยปกป้องคนที่คุณรักหรือตัวคุณเองได้ก็อาจจะไม่สามารถป้องกันได้ปกป้องได้ซ้ำยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยนะคะถ้าเกิดไม่สามารถตรวจสอบคุณภาพของของมือสองได้เราอาจจะต้องเลือกซื้อสินค้าที่เป็นของมือหนึ่งมาใช้แทนเพื่อจะได้มั่นใจถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆถ้าเกิดว่าเราซื้อของมือสองที่ไม่ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือไม่มีหมายเลขมอก.บนอุปกรณ์มาใช้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดไฟดูดไฟรั่วไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟไหม้ได้อุปกรณ์แต่ละชนิดนั้นเขาจะมีหมายเลขมอก.ที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องศึกษาก่อนจะเลือกซื้อเช่นปลั๊กพ่วงเลขที่มอก. 2432-2555 พัดลมไฟฟ้าเลขที่มอก. 934-2533 ไดร์เป่าผมเลขที่มอก. 1985-2549 ของมือสองบางชนิดนั้นอาจจะเป็นพิษต่อร่างกายได้ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าของมือสองบางชนิดเนี่ยอาจจะเป็นพิษต่อร่างกายได้ เพราะว่าสี สารเคลือบเงา หรือวัสดุที่นำมาใช้ทาหรือผลิตสิ่งของนั้น มีส่วนผสมของสารโลหะหนัก หรือสารกึ่งโลหะ อย่างพวกตะกั่ว พลวง สารหนู แคดเมียม หรือโครเมียม ซึ่งอาจจะพบได้ในของเล่นเด็กที่ไม่มีมาตรฐาน นอกจากนี้ก็ยังต้องระวังสารเคมีอย่างสารกำจัดแมลง สารกำจัดเชื้อรา และสารทำละลายที่มากับของมือสองอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดเด็กนำเอาของเล่น หรืออุปกรณ์ที่ปนเปื้อนสารดังกล่าวเข้าปาก อาจได้รับพิษเข้าสู่ร่างกายได้โดยไม่รู้ตัว ซึ่งสารต่างๆที่กล่าวมานี้ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กได้ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นอันตรายต่อดวงตา ผิวหนัง สมอง ระบบประสาท กล้ามเนื้อ และกระดูก ทางเดินหายใจ และยังอาจเป็นสารก่อมะเร็งอีกด้วย ดังนั้นถ้าหากสังเกตเห็นของเล่นมือสองมีรอยถลอกหรือสีลอกหรือไม่มั่นใจในมาตรฐาน ก็ไม่ควรจะซื้อให้ลูกเด็ดขาดนะคะ ของมือสองอาจจะเป็นที่อยู่ของสารก่อภูมิแพ้ สารก่อภูมิแพ้อย่างขนสัตว์สะเก็ดผิวหนัง หรือควันบุหรี่ มักจะฝังตัวอยู่ในของมือสองจำพวกเสื้อผ้าเตียงนอนพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้รับการซักทำความสะอาด และผ่านความร้อนอย่างถูกวิธี ก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ตามมาได้ เช่น ผื่นแดงคันตุ่มบนผิวหนัง ของมือสองอาจจะเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคค่ะ เชื้อโรคและพาหะนำโรค เช่น ตัวไร เลือด เห็บ หมัด หิด หรือโลนที่มากับของมือสองนั้น ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ผู้ซื้อควรระมัดระวัง โดยเฉพาะกับเสื้อผ้า เตียงนอน ชุดว่ายน้ำ เครื่องสำอาง และอุปกรณ์แต่งหน้าที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด หรือทำความสะอาดไม่ดีพอก่อนนำมาใช้ ถ้าหากผู้ซื้อไม่ระวัง อาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อในร่างกาย และอาจติดต่อไปสู่ผู้อื่นได้ เช่น การติดเชื้อราที่ผิวหนังอย่างกลากหรือเกลื้อน การติดเชื้อปรสิตที่ผิวหนังและศีรษะอย่างโรคหิด เหา หรือโลน การติดเชื้อแบคทีเรียอย่างสแตฟิโลคอคคัสและสเตรปโตคอคคัส รวมไปถึงการติดเชื้อที่อวัยวะเพศด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่นิยมซื้อเสื้อผ้ามือสอง ทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมีคำแนะนำออกมานะคะ ว่าให้ทำความสะอาดก่อนใช้เพื่อฆ่าเชื้อโรคหรือสัตว์นำโรคที่ติดมากับเสื้อผ้า ทั้งโรคกลากเกลื้อนจากเชื้อรา โรคภูมิแพ้ และโรคผิวหนัง โดยตอนนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทย เริ่มจะมีอากาศหนาวเย็น เสื้อกันหนาวมือสองตามตลาดนัดจึงเป็นสินค้าขายดี เนื่องจากมีราคาถูก รูปแบบทันสมัย แล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งเสื้อผ้าถักไหมพรม เสื้อผ้าสำลี เสื้อผ้าขนสัตว์หรือหนังสัตว์ เสื้อสูท เสื้อผ้าลูกฟูก เสื้อกันหนาวแบบหนา หรือเสื้อกันหนาวขนเป็ด เสื้อโค้ท การเลือกซื้อก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ให้เลือกร้านที่สะอาดปลอดภัย ไม่วางเสื้อผ้ากองไว้กับพื้น ไม่แขวนเสื้อผ้าติดกันจนแน่น ขณะที่เลือกซื้อก็ควรต้องสวมหน้ากากปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันการสูดฝุ่นละอองที่มากับเสื้อผ้า แล้วให้เลือกเสื้อผ้าที่มีสภาพดี ตรวจสอบรอยด่างดำ รอยคราบสารคัดหลั่ง รวมไปถึงไม่มีกลิ่นอับชื้น หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์ขนสัตว์ประเภทขนฟู เนื่องจากทำความสะอาดยากแล้วก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ค่ะ สำหรับเสื้อกันหนาวมือสองที่ไม่ผ่านการทำความสะอาดอย่างถูกวิธี ก็อาจจะทำให้ผู้ซื้อเสี่ยงต่อการเกิดโรคกลากเกลื้อนจากเชื้อรา ซึ่งจะมีลักษณะเป็นผื่นแดงแล้วก็มีขุยรอบๆ โดยมีอาการคันทำให้เป็นผื่นแพ้และติดเชื้อได้ หรืออาจทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ทั้งที่เกิดจากฝุ่นใยผ้า และฝุ่นที่ติดตามกระสอบบรรจุระหว่างการขนส่ง หรือจากการแพ้น้ำยารีดผ้าเรียบที่ใช้รีดก่อนจำหน่าย ซึ่งจะใช้น้ำยาที่มีความเข้มข้นสูง ส่งผลทำให้เกิดอาการระคายเคืองผิวหนัง โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วก็อาจจะเกิดอาการรุนแรงมากขึ้น รวมทั้งอาจจะเกิดโรคผิวหนังจากพาหะนำโรคที่ชอบอาศัยอยู่ในใยผ้าที่สกปรก ได้แก่เห็บ หมัด และโลน ซึ่งทำให้เกิดอาการแพ้เป็นผื่นแดง ตุ่มแดงนูนที่เกิดจากการกัดหรือดูดเลือด และหากเกาเป็นแผลก็อาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะนำมาใช้ก็ให้ทำความสะอาดด้วยการแยกเสื้อกันหนาวมือสองออกจากเสื้อผ้าปกติ และทำความสะอาดด้วย 2 วิธีการหลักๆ นั่นคือวิธีที่ 1 ซักด้วยผงซักฟอก หรือน้ำยาซักผ้าตามปกติ แล้วนำไปต้มในน้ำเดือดนาน 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง วิธีที่ 2 คือแช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่สามารถหาได้ในครัวเรือน ได้แก่น้ำยาซักผ้าขาวที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์แช่ผ้าไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง แล้วซักตามปกติ จากนั้นค่ะ ให้นำไปตากแดดจัด หรือตากในที่ที่มีอากาศถ่ายเทจนแห้ง แล้วนำมารีดทั้งข้างในและข้างนอกตัวเสื้อ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ